อะไรนะปลอกดูเอค่ะปลอกดูเอนะคะ ก็จะเป็นผ้าห่มนั่นเองค่ะ แล้วก็เพื่อนๆโชว์เลย ใส่เลย สังเกตนะคะดูเอมันจะมีแบบว่าเชือกตรงนี้นะคะ เพื่อนๆเราก็จะเอาไว้เวลาเราใส่ปลอกดูเอนะคะเราก็จะมัดเพื่อความแน่นหนานั่นเองค่ะ ไม่ให้หลุด บางทีแบบมุมมันหลุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะปูไปอย่างนี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวดูเราจะบอก โอเค มันต้องกลับด้านปะ มันกลับให้เราเหรอ ค่ะปอกดูเอนะคะ เราต้องกลับด้านก่อนนะคะ ให้เป็น ข้างใน ใช่ เพราะเวลาเราพลิกกลับเนี่ย มันจะง่ายต่อการทำแล้วก็รวดเร็วต่องานแม่บ้านนั่นเองค่ะ เอามือสอดข้างบนนี่ปะ ไม่กลับด้านเหรอกลับด้านยัง กลับด้านก่อนแล้วก็ค่อยอันนี้ บอกสิว่าให้กลับด้าน ดึงข้างในก่อนกลับด้านก่อน เวลากลับด้านนะคะ เราก็จะเอามือนะคะ สอดเข้าไปข้างในตรงมุมแล้วเราก็พลิกกลับออกมาค่ะอย่าดูเพื่อนทำ ดึงเลย ใช่ แล้วก็เอาขึ้น แล้วก็อันนี้ขึ้น แล้วก็อันนี้ขึ้น เอาเนี่ยไปไว้ข้างบน อันนี้ไว้ข้างล่าง ใช่ หลังจากที่เรากลับด้านเสร็จนะคะ เราก็จะวางมุมให้เท่ากับ ผ้าห่มค่ะ หลังจากที่เราวางมุมเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะพับผ้าห่มลงมา2รอบค่ะ เอาลงมาเลย
ไหม
แล้วก็สอดมุมใช่ไหม
ไม่ใช่แล้วก็สอดข้างใน
แล้วก็หลังจากนั้นนะคะแล้วก็เอาอันผ้านวมข้างในอ่ะสอด ออกมาข้างในดูเอ
ข้างในสุดหนึ่งสองสาม
ดึงออกเลย ก็จะดึงออกมาข้างนอกนะคะ สังเกต ก็สปืน สะบัดค่ะ <laughs> ไม่ใช่สปืน สาบเมืองสุด แล้วก็สะบัดค่ะ สปืนเนี่ย โอเค หลังจากนั้นนะคะ เอามือนะคะ สอดเข้าไปข้างๆนะคะ เพื่อจัดมุมของผ้าห่มนั่นเองค่ะ ที่เห็นจะเป็นรูข้างๆผ้าห่มนี้ไม่ใช่ขาดนะคะ แต่ว่าเขามีให้เพื่อให้เราแบบเอามือเข้าไปเนี่ย จัดมุมให้แบบเกิดความสวยงามให้แบบตรงกับมุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่ขาดค่ะ เวลาทำงานแม่บ้านอย่าตกใจนะคะ <laughs> หลังจากที่ จัดมุมเสร็จแล้วนะคะก็ค่อยๆสะบัดค่อยๆจัดลงมาค่ะให้เกิดแบบความสวยงาม สอดเข้าไปเลย ค่อยๆจัดไปนะคะเพราะว่าเราเวลาเราทำงานแม่บ้านเนี่ยเราต้องดูความเรียบร้อยทุกอย่างเลยนะคะเพราะว่าเราอ่ะเล็งเห็นแบบความสะดวกสบายของลูกค้าเวลาเรามาพักโรงแรมเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูแลเป็นอย่างดีค่ะ
ดูได้ไหม
ได้ไหม โอเค ค่ะหลังจากที่ใส่ปลอกผ้าดูเอเสร็จนะคะเราก็จะใส่ปลอกหมอนนะคะ แล้วก็ค่อยเก็บ ผ้าห่มไม่เก็บหรอ ใส่ปลอกหมอน อ๋อค่ะหลังจากนั้นคะเราก็จะเก็บขอบผ้าห่มนะคะขอบดูเอ พับบางที่จะพับ2รอบแล้วก็บางที่จะพับ1รอบนะคะแล้วแต่ ก็เดี๋ยวจะมาสาธิตการใส่ปลอกหมอน ให้ดูเลย โอ้ยเราไม่ได้ทุกส่วน ค่ะการใส่ปลอกหมอนนะคะก็จะวางไว้ตรงนี้ แบบตั้ง ง่ายดี สังเกตนะคะว่าจะวางข้างๆนะคะเพราะเวลาเราวัดตรงกลางเนี่ยมันจะได้ง่ายแล้วก็ใกล้ของเรา แล้วเราก็จะเก็บมุมนี้เข้ามา นี่ ก็ใส่เข้าไปเลย เวลาทำงานแม่บ้านเราต้องใจเย็นๆนะคะ ก็เอาเข้าไปเลย นี่ค่ะหลังจากที่เรามันจะง่ายต่อการสอนนะคะเวลาเราเก็บมุมของหมอน เก็บขอบผ้าห่มข้างบนไหม พับข้างบนลงมา อันนี้จะเป็นการเก็บผ้าห่มนะคะ จะเก็บ1รอบก็ได้หรือว่า2รอบก็ได้ค่ะ ดึงให้มันเรียบๆ เอียงดึง แล้วก็ <coughs> แล้วแต่ที่นะคะบางที่ก็จะเก็บอันนี้เข้าไปบางที่ก็จะปล่อยชายไว้แบบนี้ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะสาธิตการเก็บเข้าให้ดูนะคะ เก็บเลย เก็บนี้ด้วย ก็เก็บขอบข้างล่างด้วยค่ะ ค่ะหลังจากที่เราเก็บขอบเสร็จนะคะเราก็จะวางหมอนไว้เลยนะคะ วางให้ ค่ะหลังจากที่เราวางหมอนเสร็จนะคะเราก็จะตรวจดูความเรียบร้อยของเตียงนะคะ ถ้าเรียบร้อยก็ถือ อ๋อแล้วก็ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการพับผ้าขนหนูบนเตียงนะคะ เพราะว่าบนเตียงเนี่ยหลังจากที่เราปูเสร็จแล้วอ่ะเราก็จะพับผ้าขนหนูนั่นเองค่ะ ก็เดี๋ยวให้พี่ๆเขาอธิบายเลยค่ะ
ค่ะ step ต่อไปนะคะ เราจะทำการ turn down ค่ะ หรือว่าเป็นการเปิดเตียงนะคะ โดยการเปิดเตียงของเรานะคะ ก็คือจะพับแต่ละมุมสองด้านนะคะพับให้เป็นสามเหลี่ยมค่ะ พอเป็นสามเหลี่ยมเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นการเปิดเตียงนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะทำการพับผ้าขนหนูนะคะ ให้เป็นลายหงส์ค่ะ โดยการใช้ผ้าขนหนูผืนใหญ่2ผืน แล้วก็ผ้าขนหนูผืนเล็ก2ผืนค่ะ step แรกนะคะ เราจะกางผ้าขนหนูผืนใหญ่ก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราสังเกตตรงกลางของเส้นนะคะ จะมีเส้นให้อยู่แล้วก็ทำการม้วนเลยค่ะ โดยใช้ตรงจุดศูนย์กลางนี่นะคะ เป็นตัวยึดความแน่นไว้นะคะ และเวลาหมุนเนี่ยเราก็ต้องหมุนให้ผ้ามีความตึงแล้วก็มีความแข็งนะคะ เราจะทำการหมุนแบบนี้นะคะสองด้านเลยค่ะ ให้บรรจบกันเป็นคู่เลยนะคะ แล้วเราก็จะทำการหมุนอีกด้านหนึ่งเลยค่ะ ค่ะหลังจากเสร็จแล้วนะคะ เราจะทำการเรียบให้สองข้างนี้เท่ากันนะคะ เสร็จแล้วกลับด้านนะคะ แล้วก็จัด ความเรียบของผ้าเลยค่ะ แล้วก็ทำการพับขึ้นมานะคะ โดยพับให้งอขึ้นค่ะอย่างนั้นเลย เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปพักก่อนนะคะเราจะมาทำตรงหางของ หงส์เลยค่ะ โดยใช้ผ้าขนหนูผืนเล็กนะคะ โดยการพับนะคะเราจะทำเหมือน เดี๋ยวค่ะ การพับเราจะพับเหมือนทำพัดเลยค่ะก็คือพับสลับไปมานะคะ เดี๋ยวเอาหงมาจูกันนะ ทำก่อนเอาเล็กกว่านี้ ก็จะได้แบบนี้นะคะเอาหงมา หลังจากนั้นเราก็จะนำหงทั้งสองตัวนะคะมาประกบกันนะคะ ไปเอาหงมาเลยมา เราก็ตกแต่งทำให้หงเป็นรูปหัวใจหรือแบบ ประกบกันนะคะ ได้ไหม เสร็จแล้วเราก็จะทำหางของหงค่ะ ด้านหลังนี้ก็ได้ เสร็จแล้วเราจะพับครึ่งของนี้นะคะ แล้วก็ ทำเป็นหาง ได้ไหม นี่นะคะก็จะได้ออกมาเป็นผ้าขนหนูลายหงส์ค่ะ
เนี่ยนะครับ
พูดจบ
ครับผมอันนี้เป็นการสาธิตการปูเตียงแล้วการพับผ้าขนหนูของสาขาการจัดการโรงแรมสันนาของเรานะครับผม อันนี้อาจจะมีการผิดพลาดไปบ้างนะครับเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกนะครับผมอาจจะมีการตื่นเต้นเล็กน้อยแต่ ก็หวังว่ายังไงพวกเราก็จะมีการฝึกฝนให้ชำนาญนะครับผม สำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจในงานโรงแรมนะครับผมสามารถติดต่อเข้ามาทางเพจวิไลหรือว่าทาง เว็บไซต์ต่างๆนะครับของวิไลนะครับ
ค่ะ
ในการมาสมัครเรียนทางออนไลน์ได้นะครับผม
ใช่ค่ะ เพราะว่าสาขาของเรานะคะจะเน้นด้านการปฏิบัติการนะคะส่วนห้องนี้นะคะจะเป็นห้องโรงแรมไว้สำหรับการเรียนการสอนภาคปฏิบัติโดยเฉพาะนะคะสำหรับน้องๆใครท่านใดที่สนใจอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับงานสาขาด้านงานโรงแรมนะคะสามารถสมัครเข้ามาที่ทางเพจวิไลของโปลิหรือว่าจะเข้ามาติดต่อกับวิไลโดยตรงเลยก็ได้นะคะ
ครับ
เรายินดีต้อนรับน้องๆเข้ามานะคะ
ใช่ แล้วในงานโรงแรมของเราไม่ได้มีแค่เพียงแต่ห้องนี้นะครับยังมีอีกห้องหนึ่งแล้วก็ห้องอาหารนะครับผมให้ เพื่อที่จะให้นักศึกษาของเรานั้น
ได้มีประสบการณ์ในการปฏิบัตินะคะ
มีประสบการณ์ ครับผมและมีห้องรับรองมีอุปกรณ์ในการเรียนรู้ต่างๆแล้วให้เสมือนจริงเหมือนกับอยู่ในโรงแรมเลยนะครับ
ค่ะแล้วก็เรายังจะมีการออกไปฝึกงานเพื่อสะสมประสบการณ์จริงก่อนที่เราจะจบการศึกษาด้วยนะคะเราก็ยินดีต้อนรับน้องๆที่สนใจเข้ามาสมัครกันนะคะสาขาเราสาขางานบริการโรงแรมนะคะค่ะ
ครับผมช่วงนี้ทางวิไลเราก็มีโปรโมชั่นนะครับสำหรับ โควต้าเรียกว่าโควต้าดีกว่านะครับเนาะ
ค่ะ
เกี่ยวกับการสมัครเรียนนะครับจะมีเท่าไหร่นะครับจาก
ค่ะ
12,000 รู้สึกเหลือ 6,000 ใช่ไหมครับถ้าสมัครออนไลน์ตอนนี้
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ น้องๆคนไหนที่ สนใจหรือว่าอยากจะเข้ามาเรียนนะครับผมสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับแล้วเกี่ยวกับการเรียนนะครับของเราไม่ได้มีห้องปฏิบัติการเกี่ยวกับแค่ห้องโรงแรมนะครับยังจะมีเกี่ยวกับพวกช่างหรือสาขางานต่างๆนะครับมีห้องปฏิบัติการมากมายนะครับผม
ค่ะ
วันนี้ก็หมดเวลานะครับเนาะ
ค่ะถึงเวลาแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะอย่าลืมสนับสนุนแล้วก็คอยติดตามรับชมผลงานของทางวิไลเราต่อไปนะคะค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ